คุณเห็นอะไรไหมในสังคม เขาพยายามจะจำแนกคุณ นะ มีศัพท์ใหม่ๆมาทุกปี นะ ไม่รู้แหละ บางคนก็คิดว่าเท่ มีศัพท์ใหม่ๆ มีไอ้นั่นใหม่ๆ ไอ้นี่ใหม่ๆ ให้คุณจำแนกตัวเองว่าฉันเป็นคนประเภทนี้ประเภทนั้น เฮ้ย ไม่ต้องให้ใครมาสั่งหรอกครับ เรียนตามตรงครับ ผมเนี่ยประสบการณ์น้อยมาก อายุจะสามสิบห้าแล้วเนี่ย น้อยผมบอกเลย แต่รู้ไหม บางช่วงผมก็ introvert บางช่วงผมก็ extrovert บางช่วงผมก็อยากปาร์ตี้กับเพื่อนนี่ บางช่วงผมก็อยากอยู่คนเดียว เอาแล้วผมจะจำแนกตัวเองยังไงอะ อย่าไปเชื่อสื่อ อย่าให้ใครมาบอกคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน อย่าไปอ่านข้อมูลแล้วก็เออฉันควรจะเป็นแบบนี้ คุณไม่ต้องอ่านอะไรแล้ว โอเคไหม ถ้าคุณคิดจะใช้กฎแรงดึงดูด ถ้าคุณคิดจะใช้กฎแรงดึงดูดนะ แบบผมนะ และเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ สายผมเลย บางคนในจิตวิญญาณก็นั่งสมาธิสั่งจิตนะ บางคนกฎแรงดึงดูดก็กฎแรงดึงดูดโฟกัสพูดกับตัวเองฉันรวยฉันมั่งคั่งฉันร้ายร้อยล้าน ไม่รู้แหละ ทำทั้งทีมันได้ครบอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้น อย่าพึ่งไปให้ใครมาบอกคุณ ว่าคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้ ก็แค่ช่วงนี้คุณอยากอยู่คนเดียวอะ อ่ะบางทีฉันไม่มีเงินฉันก็อยากอยู่บ้านคนเดียวปะ จะให้ฉันเป็น extrovert ออกไปทำไมอะ จริงไหม อ่ะบางทีฉันก็อยากปาร์ตี้เฉิดฉายนะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็มีทั้ง ช่วงอารมณ์ช่วงเอ่อพลังงานเรามันต่างกันอยู่แล้ว จริงไหม อืม เพราะฉะนั้น อย่าให้ใครมาบอกคุณว่าคุณเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้ เพราะจริงๆแล้วไม่ว่าจะแบบไหนคุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละ ต้องบอกตัวเอง เหมือนอย่างวันเนี้ย เหมือนอย่างวันเนี้ยผม เมื่อวานผมทำผมแบบ เอ่อ แสกกลางใช่ไหม วันนี้ทำผมแบบเรียบ ผมได้ทำตัวเองทั้งนั้น ส่วนใครจะมองเข้ามาแล้วชอบไม่ชอบ อันนี้หล่อกว่าครูเต อันนั้นไม่หล่อ ความคิดเห็นของคุณเป็นของคุณครับ โอเคไหม ความคิดเห็นของผมเป็นของผม มุมมองของคุณที่มองหมาตัวนั้น กับมุมมองของหมาที่มองลูกชิ้นลูกนี้ กับมุมมองของคุณที่มองลูกชิ้น เห็นไหม มันต่างกันไปเลย หมาก็แบบว่า โอ้โห ฉันไม่ ฉันไม่ได้ซื้อกิน ฉันกินยังไงได้ ทำยังไงจะขโมยได้ เอาหมามองแบบนั้นกับลูกชิ้นลูกนี้ คุณมองหมาคุณก็เออ น่าสงสารเนาะ มองลูกชิ้น แทนที่คุณจะคิดจะซื้อให้มัน คุณกับ เออ กินเยอะอ้วนนะ คุณก็มองแบบนั้น มันจะมีมุมมองอะไร เรานั่นแหละ เป็นคนมองก่อน เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาสอนลึกวิธีมองพลังงาน ขออภัยผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้แชร์ใน ไลน์ นะ อ่า เพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์ด้วยก็ดีนะ โอเค เป็นการแบ่งปันให้คนที่คุณรักนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการแบ่งปันเรื่องดีๆเนาะ กระจายออกไปนะ โอเค ก่อนที่เราจะมอง ทุกอย่างเป็นพลังงาน จริงๆแล้วเรามองเป็นพลังงานอยู่แล้ว ใครมีคนที่คุณชอบบ้างตอนนี้ พิมพ์มีหน่อย ใครมีคนที่คุณชอบบ้าง ตอนนี้พิมพ์คำว่ามีหน่อยเลย มา โต้ตอบกันหน่อย อ่า โต้ตอบกันหน่อยเร็วๆ ใครมีบ้าง มีนะ เห็นไหม ใครมีคนที่ชอบ จะเป็นเพื่อน จะเป็นแฟน เป็นมิตรสหาย เป็นญาติผู้ใหญ่ อืม มี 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 แล้วคุณมองเขาเนี่ย คุณรู้สึกว่าเป็นพลังงานแบบไหน เอาแบบว่าตื้อๆตันๆนี่แหละ ผมถามตรงๆเลย คุณก็จะมองว่าเป็นพลังงานเครื่องหมายถูกแล้วกัน พลังงานดี ใช่ไหม อ่า ถูก ถูกอะไร ถูกใจคุณไง ใช่ไหม คุณก็เลยบอกว่ามี แต่ไอคนที่คุณชอบที่เขาดีกับคุณน่ะ เขาอาจจะมีอาริแล้วทำไม่ดีกับคนอื่นก็ได้ อ่า คนเนี้ยที่มันถูกใจคุณเนี่ยนะ อ่า ที่ถูกใจคุณ อาจจะไม่ถูกใจ หรือมีอริเคยไม่ดีกับคนอื่น บางทีเนี่ย เราเนี่ยก็ไปฟังมาอีกว่าเขาดีก็เชื่อว่าดี จริงไหม อ่า เราก็อาจจะไม่ได้มองเป็นพลังงานจริงๆก็ได้ แต่นี่พูดในมุมมองที่เป็นพลังงานจริงๆนะ เรามองว่าเขาดีต่อใจ อ่า เขาดีต่อใจนะ จริงไหม แต่จริงๆแล้วคนคนนี้อาจจะไม่ดีต่อใจนะ ไม่ได้ดีต่อใจกับคนอื่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจทุกคน และทุกคนก็คงจะไม่ถูกใจเราแน่นอน จริงไหม แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขานะ โอเคไหม เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเสมอ เรียนกับผมนะ จะต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น โอเคไหม เขาจะถูกใจเราไม่ถูกใจเราไม่รู้ แต่รู้ว่าเรานั่นแหละเป็นคนเลือกเอง เราเป็นคนกำหนดเองทั้งนั้นนะ อ่า บางทีเขาไม่ถูกใจเรา เพราะอะไร ก็เขาไม่ได้ทำตามในตามใจเราที่เราชอบ อ่ะ ยอมรับสิ คุณต้องยอมรับด้านมืดตัวคุณด้วย คนนี้ไม่ถูกใจฉันเพราะว่าแบบ อืม เคยใช้งานนะ เคยยืมตังค์แล้วไม่ให้ยืม อะไรเงี้ย หรือปล่อยให้ยืมตังค์แล้วไม่ยอมคืนนะ เห็นไหม คุณต้องยอมรับก่อนว่าบางทีเราก็มีด้านมืดที่เราไม่ชอบคนอื่นก็มี จริงไหม มีทั้งชอบและไม่ชอบ เนี่ยพลังงานง่ายๆ คุณมองเห็นได้ทุกวัน จริงไหม อืม นี่คือพลังงานง่ายๆ แล้วในนี้ อ่ะ ในนี้ผมพูดก่อน เอิ่ม ถ้าผมบอกว่ามีเงินนะ นี่ตั้งขนาดนี้เลยนี่ตั้งหนึ่งนะ หนึ่งล้านอ่ะอันนี้ประมาณหนึ่งล้านอ่ะตั้งเดียว นะ ตั้งหนึ่ง หนึ่งล้าน คุณก็มองพลังงานนี้ว่าเยอะจัง จริงไหมอ่า แต่ถ้าเป็นแบงค์พันใบเดียว คุณก็โอเคอ่ะก็กินได้อ่ะนะอืม แต่ถ้าไปถามเด็กน้อยเลยเนี่ยเด็กน้อยเนี่ย แบงค์พันใบหนึ่งของเขาเนี่ยคือเยอะจังส่วนหนึ่งล้านเนี่ยเขาคิดไม่ออกหรอกครับ เพราะเขาอาจจะยังไม่เคยจับหรือไม่เคยเห็นเลยก็ได้ เขายังมองภาพไม่ออก เหมือนวันเนี้ย ถ้าคุณ ต้องไปอยู่ชายแดน คุณก็คิดภาพตัวเองไม่ออกว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตยังไงเหมือนกัน นะเหมือนกันเรามีมุมมองที่เราโดนปิดกั้นหรือว่าเราไม่สามารถเห็นได้หรือว่าเราไม่สามารถเข้าใจได้ อ่าเพราะเราไม่เคยสัมผัสมันมีเหมือนกันพลังงานที่เราไม่เคยสัมผัส อ่านะเพราะฉะนั้น เงินก็เป็นพลังงานเหมือนกันอ่าผมจะพูดเรื่องนี้ก่อน ความรักก็เป็นพลังงานความรักนี่ชนะทุกสิ่งผมบอกเลย นะ ใครเป็นพ่อเป็นแม่คนนี่นะทำทุกอย่างได้เพื่อลูกจริงไหม ถ้าใครมีลูกแล้วพิมพ์คำว่าจริงหน่อย สิ่งที่คุณกำลังเรียนอยู่ตรงเนี้ย คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าถ้าตัวคุณพัฒนาการวิวัฒนาการได้ดีขึ้นมันส่งต่อสืบทอดไปถึงลูกคุณจริงไหม เหมือนสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตรงเนี้ยผมรู้ว่า มันจะส่งต่อหาลูกผม ผมจะเป็นคนที่ ฟิกหรือว่าที่เคร่งเครียดเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว ผมจะเป็นคนที่มีตะกะ แล้วก็โกรธเกลียดเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว ผมจะเป็นคนที่มืดแปดด้านเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วผมรู้แค่นั้น ทุกอย่างมันกำลังสีวิไลผมรู้เลย เริ่มต้นจากตัวผมผมรู้ว่าที่คุณมาเรียนอยู่เนี่ย คุณรู้ เห็นไหมมันเป็นพลังงานอยู่ข้างในคุณ แต่ถ้าผมไม่ถามคุณก็ไม่ขุดมันออกมา เห็นไหมพอคุณขุดออกมา คุณรู้สึกไหมว่ามันแบบครุกรุ่นอะครุกรุ่นใช่ไหม ใช่ไหมมันรู้สึกครุกรุ่นว่ะเออว่ะใช่ว่ะเพราะนี่แหละจิตวิญญาณคุณต้องการกินข้าว นี่คือการได้กินข้าวทำให้เขามีกำลังมีพลัง ใช่ไหม นั่นแหละ คุณจงตั้งใจนะ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ เพราะ ผมทำได้คุณทำได้ผมไม่เชื่อว่าผมจะเก่งกว่าคุณเลย ผมไม่เชื่อ โอเคไหม ถ้าผมทำได้คุณทำได้แน่นอน นะ เราสื่อถึงกันได้ขนาดเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้นผมจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว ที่มืดแปดด้าน แล้วก็ไหลไปกับกระแส เขาว่าอะไรก็ไหลไปกับตรงนั้น นะ เราจะหยุดทุกกระแส แล้วเราจะเป็นต้นทางให้คนไหลมาหาเราบ้าง ให้เงินไหลมาหาเราบ้าง นะ อืม จริงค่ะ แผนไว้ว่าอนาคตมีลูกต้องสอนเรื่องนี้ ให้เขาเป็นเรื่องแรกๆ ถูกต้องครับ ผมเนี่ยเรื่องเรื่องแรกเลย นะ แล้วรู้ไหมว่าคุณปล่อยพลังงานออกมาตลอด ยังไงอะคุณเต พลังงานของคุณที่มันเหือดแห้งนะ นะ กับพลังงานที่มันมีความสุข แค่คุณอยู่กับลูกอะเด็กสามารถรับรู้ได้เลย เพราะเขาไม่มีอะไรมาขวางกั้น ไม่มีฟิล์มใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรานั่นแหละ ต้องเริ่มจากเรา ถ้าเราอยากถ่ายทอดให้คนที่เรารักเขาจะรู้ได้ นะ อ่ะ วิธีมองพลังงานนะ ก่อนจะไปมองทุกอย่างเป็นพลังงาน ลึกแล้วนะ ลึกแล้วนะ อันนี้เริ่มลึกนะ จะเอาลึกเลยนะ